เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
แล้วแกยังถั่ว
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถใช้งานท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับสวยๆเดิมๆเลย เครื่องเกียร์ดีแอร์เย็นภาษีไม่ขาดแบบรถพร้อมใช้ได้เลย ห้องเครื่องเดิมๆครับคันหน้าบางๆ ไม่มีรอยชนหนัก สติกเกอร์จากโรงงานยังอยู่ครบครับ ระบบเบรก เอ บี เอส ภายในสวยเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าหน้าเดิมหลังเดิม ห้องโดยสารสะอาดสมบูรณ์พร้อมใช้ได้เลยนะครับ รุ่นนี้อึดทนแน่นอนครับ Toyota Altis เบาะฟูๆเบาะหนังไม่ขาดนะครับ เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็นฉ่ำๆ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ มาชี้เป้ารถสวยๆเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ พิกัดดูรถอยู่อยุธยา ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อน นัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ ราคาเปิดมาที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท โดยรวมก็พร้อมใช้นะครับ ไฟหน้าใสปิ๊ง สีสันเดิมบางครับ ปี สองพันสี่ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ